Hello? What's your name?
เชื่อว่าช่วงนี้หลายคนคงได้ไปดู Resident Evil ภาคใหม่กันมาแล้วบ้างแหละ อ๋อ ไม่ต้องห่วงนะ ผมไม่ได้มาสปอยเนื้อเรื่อง แต่อาจจะมีพาดพิงบ้างเล็กน้อย เพราะมันมีประเด็นที่หลายคนแม่งต้องอัดอั้นใจกันบ้างแหละ เพราะตัวหนังแม่งไม่ work เลย ผมเองก็ทำใจไว้ระดับหนึ่งก่อนจะไปดูแล้วนะ แต่หลังจากที่ได้ดูก็ยังต้องร้อง ผมเลยนึกย้อนไปถึงหนังที่มันทำมาจากเกมอื่นๆ ที่เคยทำมาแล้ว อันที่จริงมันเคยมีหนังที่ทำจากเกมแล้วมัน work จริงๆไหมนะ โอเคเรามาเข้าเรื่องกัน ก่อนอื่นผมขอบอกก่อนนะ ว่าเนื้อหาทั้งหมดนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเป็นอย่างที่ผมพูดทั้งหมด หลังจากที่ผมนึกว่าผมดูหนังที่มันดัดแปลงมาจากเกมเรื่องไหนไปแล้วบ้าง หลายๆคนคงเกิดคำถามคล้ายๆผมบ้างแหละทำไมเขาไม่ทำให้มันเหมือนเกมไปเลยวะ หรือมึงจะดัดแปลงแบบไม่เคารพต้นฉบับบ้างเลยเหรอ ในคำถามแรก ผมก็อยากจะมองในมุมของคนสร้างหนังเหมือนกันนะ ว่าเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง จากผลงานมันคงไม่ง่ายขนาดยกเนื้อเรื่องของเกมมาเฉยๆแหละ ซึ่งมันก็มีตัวอย่างให้เราเห็นกันมาเยอะแล้วนะ ในเคสของ Resident Evil มันมีทั้งเวอร์ชั่นหนังดัดแปลงจากเกม แอนิเมชันที่เป็นทั้งหนังโรงและซีรีส์ แต่ที่เห็นคือฉบับแอนิเมชันไม่ว่าจะเป็น Degeneration Damnation Vendetta และ Infinite Darkness ล้วนทำออกมาแบบ Spin-off ทั้งหมด เอาเป็นว่าผมไม่ชอบ Spin-off เลย เพราะนอกจากมันจะชอบแถ side story แล้ว มันเหมือนจะทำมาเพื่อกันคนดูลืมมากกว่า ส่วนหนังคนแสดงปัจจุบันตอนที่ผมทำคลิปนี้มันก็มี สอง เวอร์ชันและ ซึ่งเวอร์ชันแรกนั้นเรียกว่าดัดแปลงอย่างสุดโต่งจนแฟนเกมบางคนหยีกันเลยทีเดียว แต่หนังมันดันทำเงินและไปต่อได้ซะงั้น ส่วนเวอร์ชันล่าสุดที่สร้างความคาดหวังว่ามันจะต้องเหมือนเกมสุดๆ แต่ทำออกมาครึ่งๆกลางๆซะงั้น อ้าว ทำไมเป็นงั้นล่ะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะพยายามมาหาคำอธิบายว่า มันเกิดอะไรขึ้นวะ ในข้อจำกัดแรกที่ผมนึกถึง คือจะทำยังไงให้คนแสดงมันมี character ที่ถูกต้องตามเกม ชนิดแบบที่คนดูดูแล้วรู้เลยว่า เฮ้ยนี่มันจิลนะ นี่มันลีออนนะ ซึ่งในตามบอร์ดหรือแฟนเพจเราก็จะเห็น candidate ที่แฟนเกมโหวตกันมาบ้างแหละ แต่ในความเป็นจริงมันยากนะ ขนาดหนังบล็อกบัสเตอร์หลายๆเรื่องเขายังทำไม่ได้เลย และจบด้วยการเลือกนักแสดงคนอื่นแทน อันนี้ผมไม่ได้หมายความว่านักแสดงที่มาแทนมันเป็น choice wrong นะ ลองนึกดูว่าเวลาเราเขียนบทหรือสร้างหนัง เราก็ควรจะมีต้นแบบหรือ typecast ใช่ไหมล่ะ เพื่อกำหนดตัวละครว่าเขาหรือเธอมีหน้าตาแบบไหน ลักษณะนิสัยเป็นยังไง แต่อย่างในกรณีเกมเนี่ย มันไม่เหมือนหนัง adaptation อื่นๆ มันไม่ต้องมี typecast แล้วแหละ เกมมันสร้างมาให้เห็นแล้วไง นั่นแหละผมคิดว่านี่เป็นข้อจำกัดเลย ระหว่างหน้าตากับจริต ถ้าเกิดนักแสดงที่เลือกมามันได้ทั้งสองอย่างก็ผ่าน แต่ถ้าไม่ว่ายังไงก็หาไม่ได้แต่หนังยังต้องสร้างต่อ จะทำไงล่ะ
What am I gonna do?
ข้อจำกัดที่ สอง คือ Setting บางทีเกมมันถูกออกแบบมาให้ Setting มันแตกต่างจากโลกความเป็นจริงมากๆ อาจจะมากถึงขนาดที่ไม่ได้ based on สถานที่จริงบนโลกด้วยซ้ำ ลองนึกดูว่าเราจะไปหาสถานที่ไหนมาถ่ายทำ Raccoon City ดีนะ คุณอาจจะคิดว่าหนังมึงก็เอาไปทำ ซี จี ดิ ถ่ายๆไป ตรงไหนมันไม่มีก็ใส่เพิ่มทีหลัง มันอาจจะฟังดูไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะ ถ้าเป็นหนังที่เราสามารถดีไซน์สถานที่ได้อย่างอิสระ และมีงบประมาณที่เหมาะสม เหมือนหนังดัดแปลงจากนิยายดีๆหลายเรื่อง แต่นี่คือเกม ในเรื่อง setting มันดูยากกว่านิยายหรือหนังที่เป็น original นะ เพราะมันมีภาพให้เราเห็นมาแล้วไง เราจะ redesign ยังไงให้เวอร์ชันหนังไม่ทำลายภาพจำในแบบที่เกมเป็น ถ้าจะพูดให้เห็นตัวอย่างชัดๆหน่อย อาจจะเอาคฤหาสน์สเปนเซอร์ หรือจะเป็นโรงจอดรถสถานีตำรวจในภาค Welcome to Raccoon City มาดูก็ได้ ผมว่าหนังมันทำได้ไม่แย่นะ ทั้งบรรยากาศและความเหมือน ผมค่อนข้างจะว้าวเลยแหละ แต่สุดท้ายสถานที่มันไม่ได้มีกลไกซับซ้อนยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกับในเกม หรือจะเอาเป็นหนังจาก Assassin's Creed ก็ได้นะ เรื่องนี้มันคงถ่ายทำยากกว่าอีกนะ ถึงมันจะดูเป็นแค่หนังย้อนยุคก็ตาม ถ้าจะเอาให้มันว้าวแบบในเกมก็ต้องพึ่ง ซี จี อีกมาก แต่เราก็จะเห็นหนังที่ทำได้โอเคนะอย่าง Warcraft เราอาจจะมีคำถามว่า แล้วกรณี Warcraft เขาไม่ได้ติดข้อจำกัดนี่เหรอ ผมว่าเขาก็ติดแหละ แต่งบประมาณกับสเกลภาคแรกมันก็น่าจะโอเคอยู่นะ หลักๆที่ผมจะพูดคือแพลตฟอร์มของเกมกับหนังมันต่างกันมาก การจะทำหนังให้มันได้รสชาติเดียวกับเกม มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ไหนจะเรื่องรสนิยมส่วนตัวผู้กำกับ หรือเรื่องสเกลของเกมกับงบประมาณที่น่าจะมีส่วนในการเป็นข้อจำกัดมากที่สุด คือไม่ใช่ว่า setting มันยากเกินจะทำได้นะ แต่ด้วยงบแล้วกลัวทำไม่ถึงมากกว่า เอาจริงผมก็ไม่รู้หรอกว่าระหว่างฝ่ายสตูดิโอผู้กำกับและฐานแฟนคลับเกม ฝ่ายไหนมีอิทธิพลต่อทิศทางของหนังนั้นๆมากกว่ากัน ทั้งที่แฟนเดนตายหรืออย่างน้อยก็ผมนี่แหละ ไม่ได้อยากจะดูหนังแบบดัดแปลงสุดโต่งอะไรแบบนี้ อย่าง Resident Evil Assassin's Creed Mortal Kombat Monster Hunter
Let's do this. Hmm?
หรือเรื่องอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึง หนังพวกนี้แม่งก็ทำออกมาได้โคตรแตกต่างจากตัวเกมต้นฉบับ ชนิดที่ว่าเหมือนมึงแค่ไปยืมชื่อเรื่องตัวละคร setting เขามาเฉยๆอะและน่าจะก่อน Warcraft มั้ง หนังจากเกมมันไม่เคย work กับแฟนเกมมาก่อนเลย อาจจะเป็นเพราะมันไม่เคยได้ลงทุนในระดับที่เรียกว่าบล็อกบัสเตอร์เลย แม้แต่หนังช่วงหลังๆที่ดูลงทุนมากๆอย่าง Assassin's Creed Warcraft Detective Pikachu และ Sonic เอง ตัวเลข budget มันก็อยู่แถวๆ หนึ่งร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์หรือต่ำกว่า ในขณะที่หนังบล็อกบัสเตอร์ที่ทำถึงจริงๆ แบบ Pirates of the Caribbean หรือจะเป็น Avengers ก็ลงทุนเกินกว่า สามร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ไปแล้ว ซึ่งมากกว่าเป็นเท่าตัวเลย หรือจะกลับมาพูดถึง Welcome to Raccoon City ก็ได้นะ ไหนๆก็ยกมาพูดขนาดนี้แล้ว ผมไปหาดูว่าหนังเขามี budget เท่าไหร่ คำตอบก็คือ ยี่สิบห้า ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ คำถามคือ ยี่สิบห้า ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นี่ถือว่าเหมาะกับสเกลหนังแล้วหรือยัง ลองดู Resident Evil อีกเวอร์ชันก็ได้ ภาคแรกนั้นงบประมาณมากกว่าเวอร์ชันนี้อีกนะ ส่วนตัวผมว่างบมันก็ยังไม่สอดคล้องกับสเกลนี่แหละ หนึ่งในทางออกคือไปเสี่ยงเขียนบทใหม่เลยดีกว่า ด้วยข้อจำกัดเรื่องงบประมาณ หลายทีเราเลยจะเห็นหนังจากเกม พยายามใส่องค์ประกอบอะไรบางอย่างให้เรารู้สึกว่า นี่มันมาจากเกมที่เรารู้จักนะ จะด้วยการใส่ Easter egg หรือ detail อะไรบางอย่างที่มาจากเฉพาะเกมนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการอ้างอิงถึงสถานที่หรือ prop สำคัญของเกม หลายที่มันก็เป็นเพียงการพยายามยัดสิ่งพวกนี้จำนวนมากลงไป โดยที่มันไม่ฟังก์ชันในเชิง aesthetic ของหนังเลย จนหลายที mood and tone มันได้แล้วนะ แต่สุดท้ายมึงก็ยัด detail อะไรมาเยอะมากจนละเลยบทและ execute มันได้ห่วยแตก หนังทั้งเรื่องเลย fail ไป อันนี้ไม่แน่ใจว่าทีมงานอยากเอาใจแฟนๆ หรือว่าจงใจใส่มาให้คนดูจับผิดเล่น แต่ดูเหมือนว่าทีมงานยัดเข้าไปเพราะรู้สึกผิดต่อแฟนๆเกมมากกว่า ถ้าจะเอาใจจริงๆ ถ้ามันไม่ผ่านตั้งแต่ข้อจำกัดเรื่อง Character และ Setting ตั้งแต่แรกก็ไม่ไปต่อดีกว่า หรือถ้าจะต้องทำต่อจริงๆ และเป็นหนังที่ดัดแปลงแบบสุดโต่ง ก็ขอให้ทำออกมาเป็นหนังที่ดีก็ยังโอเคนะ ถ้าให้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยนะ ลองนึกถึงหนังของอูเว่โบลผู้กำกับเยอรมันที่ดัดแปลงหนังจากเกมออกมาหลายเรื่องแล้ว แต่ผมว่างานเขาก็
Stop it. Get some help.
กับ Paul ดับเบิลยู เอส Anderson ที่เขาทำมามันก็มีคนดูชอบแล้วได้ไปต่อ ทีนี้เรามามองในมุมแพลตฟอร์มบ้างดีกว่า ไอสิ่งที่เราเรียกว่าเกมอะเราก็รู้กันว่าหลายเกมแล้วก็โตมาพร้อมกับมัน ไม่ว่าคุณจะรักมันเพราะเนื้อเรื่อง หรือ gameplay ที่สนุก หรือทั้งสองอย่าง มันจะเป็นแบบไหนก็ตาม ข้อเท็จจริงก็คือมันไม่ใช่แพลตฟอร์มเดียวกับหนัง ลองคิดดูในเกมเราเป็นฝ่ายควบคุมตัวละคร ได้รับอิสระในการควบคุมมากกว่าจะถูกผลักเป็นผู้สังเกตการณ์เฉยๆ ในแบบที่การดูหนังมันเป็น มันมีระยะห่างระหว่างตัวผลงานกับคนดูที่ไม่เหมือนกันเลย ต่อให้เป็นเกมที่เป็นมุมมองแบบ Bird Eye View แบบที่มองจากด้านบน เก้าสิบ องศา ก็ยังมีความใกล้กับคนเล่นมากกว่าหนังที่เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งอยู่ดี พูดง่ายๆก็คือเกมเราเอาตัวเองเข้าไปเล่น ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ Simulation หรือ Role Play ตัวละครที่เราเล่นก็คือเรา ส่วนหนังเราแค่มองมัน ไม่ได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย เพียงแต่เราอาจจะสวมวิญญาณเข้าไปในตัวละครเพื่อให้อินไปกับเนื้อเรื่องเท่านั้นเอง ในเชิงวิธีการเล่าแล้ว หลายๆเกมก็พยายามที่จะมี cutscene อันนี้ก็แล้วแต่ทีมสร้างและงบประมาณเลย แต่การมี cutscene มากๆ มันก็จะเริ่มผลักเราเป็นคนดูบ้าง แบบเดียวกับหนังใช่หรือเปล่า แต่สุดท้ายเกมมันก็ต้องเลือกให้คนได้ควบคุมอยู่แล้ว ลองคิดดู ถ้าเกมมันมีแต่ cutscene ให้ดู มันจะเรียกว่าเกมเหรอ ผมขอพูดแบบฉาบฉวยเลยแล้วกัน ว่ามันแล้วแต่คนดีไซน์นั่นแหละจะให้เกมมันเป็นแบบไหน แต่ประเด็นก็คือเกมเราควบคุมตัวละครและ pacing ของมัน ในขณะที่หนังเรานั่งดูเฉยๆ พอพูดอย่างนี้แล้วบางคนอาจจะมีคำถามว่า เคยดูหนัง Netflix ที่มันมีการ interactive ด้วยรีโมทไหมล่ะ และไอ้พวกนี้มันจะเรียกว่าเกมได้ไหม ส่วนตัวว่าสื่อประเภทนี้เหมือนสร้างลูกเล่นมากกว่า choice ให้เราเลือกว่าจะให้มันไปทางไหน เหมือนให้เราเลือกสิ่งที่เราดูมากกว่า หลักๆ แล้วมันก็เหมือนจะทำลายกำแพงกั้นระหว่างเกมกับหนังนะ แต่ในมุมผมก็ยังคิดว่ามันยังอยู่ในฝั่งของหนังมากกว่า เพราะเปอร์เซ็นต์ขององค์ประกอบในการเลือก choice นั้น มันเทียบไม่ได้กับเกมที่เราได้สิทธิ์ในการควบคุมมากกว่านี้มาก หรืออีกคำถามที่นึกออกก็คือ เคยได้เล่นเกมที่มันทำทั้ง cutscene และ transition ดีๆ และมันดู cinematic มากไหมล่ะ อย่างเกมแบบ Detroit Life is Strange หรือเกมที่มันไปได้ระดับ Last of Us อะไรแบบนั้น แทนที่เราจะตั้งคำถามว่าจะเอามาดัดแปลงเป็นหนังยังไง ผมว่าเราอาจจะต้องถามแทนว่าเราจะดัดแปลงมันเป็นหนังทำไมมากกว่า ทีนี้เรามาดูกันว่าหนังที่เอามาจากเกมมันมีเรื่องไหนบ้างที่มันประสบความสำเร็จ ถ้าเอาที่ผมนึกออกเลยตอนนี้น่าจะมีแค่ Warcraft Rampage Sonic Detective Pikachu เองหรือเปล่านะ หรือถ้ามีอีกก็พิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้นะครับ ก่อนอื่นผมขอยกกรณีของ Rampage ออกไปนะ เพราะความสำเร็จของเรื่องนี้มันดูขี้โกงไปหน่อย
I got over it.
แต่อีก สาม เรื่องก็อาจจะขี้โกงคนละแบบ เพราะตัวละครหลักมันไม่ได้มีแค่คนแสดง ผมไม่ได้หมายความว่า mocap หรือเสียงพากย์มันไม่ใช่การแสดงนะ แต่ตัวของ Ox Pikachu กับ Sonic มันถูกดีไซน์ด้วย ทรี ดี โมเดลต่างหาก ถ้ายังจำกันได้นะ ตอน Pikachu และ Sonic มันออกมาสู่สายตาสาธารณชนครั้งแรก คนก็วิจารณ์กันหนักเลยนะ พิกาจูที่มีขน ผมจำได้ว่าเสียงแตกออกเหมือนกันนะ ในความเห็นผมมีขนน่ะดีแล้ว ด้วยการที่หนังมันอยากจะสมจริง ถ้ามันไม่มีขน มันอาจจะทำให้ผิวพิกาจูออกมาเหมือนแมวสฟิงค์ก็ได้นะ หรือที่หนักเลยคือโซนิกที่แม่งดูแล้ว ในกรณีของโซนิกถูกบอกว่าเอาไปแก้ใหม่ทั้งเรื่อง อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นการตลาดให้คนมาสนใจหรือเปล่า แต่ยังไงก็ตามมันคือเรื่อง character นั่นแหละ ขอให้คนดูรับได้ก็ถือว่าผ่านประตูที่หนึ่ง ถ้าลองมาดูหนังที่ตัวเอกเป็นคนซะส่วนใหญ่สิ ถ้ามันออกมาแล้วคนหยีกัน มันก็ไม่ใช่ว่าจะมาแก้ได้เหมือนโมเดลโซนิกนะ หลักๆที่ผมจะพูดคือในส่วนของหนังอย่าง Warcraft Pikachu และ Sonic เนี่ย มันทำออกมาอยู่ในกรอบที่เทียบกับต้นฉบับแล้วรับได้ และก็ไม่ได้เลือกทำแบบหนัง Looney Tunes Back in Action หรือ Tom and Jerry ที่เอาดีไซน์เดิมมาใช้ด้วย และที่มันเป็นแบบนี้ได้เพราะหนังเหล่านี้มีวัตถุดิบที่ดี เกมพวกนี้มันไม่ได้มีdetail เท่าเกม Triple A สมัยนี้ ลองเทียบดูง่ายๆ ให้เอาเกมแบบ Detroit ที่เล่าเรื่องมากๆ กับ แอล โอ แอล หรือ Dota แบบไหนมันมีอิสระในการทำมากกว่ากันล่ะ สรุปว่ามันเห็นแล้วแหละ ว่าหนังดัดแปลงจากเกมแบบไหนมัน work แบบไหนมันไม่ work และที่มัน work ในช่วงหลังๆ เพราะเหมือนทางคนสร้างเขาจะเจียมตัวมากขึ้น โดยรวมแล้วหนังจากเกมมันมีทิศทางที่ดีขึ้น แต่มันจะต้องอยู่ในความสมเหตุสมผลระหว่างงบประมาณกับสเกลหนัง ไม่งั้นเราจะเจอเคสแบบ Resident Evil ที่ทำตามเกมแต่ทำไม่ถึง หรือดัดแปลงสุดโต่งแล้วเอาไปเสี่ยงกับคนดูเอา ถึงผมจะบ่นหนังจากเกมไปหลายเรื่องมาก แต่สุดท้ายแล้วผมเองก็ยังคาดหวังกับ Uncharted กับซีรีส์ Halo เหมือนกันนะ แม้งบประมาณมันจะไม่หลุดจากที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ก็ตาม